สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mu Zeed วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น Mu เบื้องต้น และ trick เกี่ยวกับการเก็บเวลแบบคูณ1ยังไงให้เวลไวๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เริ่มจากการสร้างตัวละครค่ะ กดที่ Create ค่ะ เพื่อนๆที่สมัครใหม่นะคะ จะสามารถสร้างตัวละครได้แค่ 3 ตัวเท่านั้น คือ Wizard Knight และก็เอลค่ะ ที่เห็นว่าสามารถสร้างตัวละครได้ทุกตัวนี้เพราะว่าเรามีตัวละครที่เวล 250 อยู่แล้ว จึงสามารถสร้างตัวละครได้ทุกตัวค่ะ หลังจากทำการสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะคะ ให้กดคลิกที่ตัวละครที่เราจะเล่นค่ะ กด Enter หรือกด Connect ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการกดคูณนะคะ กดที่ X ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นหน้าต่าง Item Mall ขึ้นมานะคะ กดที่ Package ค่ะ และ EXP Normal ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นกล่องทั้งหมด 6 กล่องนะคะ ในคลิปนี้จะแนะนำให้กดเป็น EXP Boost Panda ค่ะ เพราะว่า EXP Boost Panda จะให้ EXP มากที่สุดค่ะ จะกดแบบ 1 วันแบบนี้ หรือว่าจะกดแบบ 3 วันก็ได้นะคะ สำหรับ buff และ item ที่จำเป็นต้องใช้นะคะ กดที่ Cash Point ค่ะ กดที่ buff ค่ะ Scroll of Defense นะคะ เพื่อนๆจะกด 1 วันหรือ 3 วันก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้ damage แรงๆนะคะ จะกด Scroll of Strength Scroll of Quickness แล้วก็ Scroll of Wrath ได้นะคะ กดที่ Equipment ค่ะ หน้า 2 ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นปีกนะคะ กดปีกตามอาชีพที่เราเล่นได้เลยค่ะ พอเดินมาที่หน้าเมืองนะคะ จะมีเอลแสงยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ทำการขอแสงนะคะ กดข้อ 1 ค่ะ เราก็จะได้แสงมา จะได้ป้องกันและ damage เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับข้อ 2 มันเป็น quest ค่ะ ถามว่าจำเป็นต้องทำไหม จริงๆไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ เพราะว่าเดิมทีแล้ว Mu ไม่ใช่เกมที่ต้องทำ quest นะคะ จะทำ quest แค่เปลี่ยนอาชีพเท่านั้น เพื่อนๆที่มาเล่นใหม่นะคะ สามารถ เก็บเขี้ยวสารแบบนี้นะคะ เอาไปโยนร้านได้ค่ะ เพราะว่ามันได้ราคาค่อนข้างสูง เหมาะกับการหาเงินแบบเริ่มต้นนะคะ เมื่อเราใส่อาวุธที่มี skill แล้วนะคะ เราจะทำการตั้ง skill ค่ะ กดตรงนี้นะคะ ขึ้นมา เราจะมี skill แบบนี้ ที่เป็นแสงๆ มีสี เราสามารถใช้ได้นะคะ เอาไว้กด Ctrl 1 2 3 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ตั้งไว้ skill 1นะคะ แล้วกดบันทึก เราก็จะได้ skill ตัวนี้ขึ้นมา วิธีการดูร้านค้าแบบไม่ต้องเดินดูทีละร้านนะคะ กดตัว P ค่ะ เราจะได้หน้าต่างร้านค้าแบบนี้ขึ้นมาค่ะ สามารถกดดูร้านได้ทุกร้านเลยค่ะ ที่อยู่ใน channel นี้นะคะ การเข้าเผ่านะคะ เผ่า D จะยืนอยู่เมือง Knight ค่ะ ส่วนเผ่า V จะยืนอยู่เมืองเอลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเข้าเผ่า D กัน กดที่ NPC ค่ะ กด Join นะคะ แล้วกด Yes ตอนนี้เราก็ได้เผ่าแล้วค่ะ วิธีการตั้งบอทนะคะ กด Z ค่ะ เราจะได้หน้าต่างบอทขึ้นมานะคะ กดขอบเขต 8 ค่ะ กลับมาที่เดิมนะคะ ตรงนี้ 5-10 นะคะ กดติ๊กตรงนี้เพื่อปั๊มเลือดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตั้ง skill พื้นฐานของเรา หน้า 2 กำหนดการนะคะ กดขอบเขต 8 เหมือนกันค่ะ กดซ่อมแซมอัตโนมัติ เก็บ item ที่ต้องการเลือกนะคะ กด Jewel แล้วก็ของที่เราต้องการเลือกนะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ เท่านี้เราก็สามารถตั้งบอทได้แล้วค่ะ มาทำการรู้จักสมุดธาตุกันดีกว่าค่ะ มวลธาตุนะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นค่ะ คือม้วนขั้น 100 200 300 และบนบอสขั้น 1 บนบอสขั้น 2 ค่ะ ม้วน 300 แบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ คือม้วนโล่จะเพิ่มป้องกัน damage ธาตุ ส่วนม้วนดาบจะเพิ่ม damage ธาตุ ส่วนม้วนขวดเป็นม้วน balance ค่ะ จะมีทั้งป้องกันและ damage แต่ไม่แรงเท่าทั้งดาบและโล่นะคะ ส่วนม้วนบอสนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 อย่าง คือดาบ คัมภีร์ สมุด โล่ ทุกอย่างป้องกันและ damage เท่ากันหมดค่ะ ขั้น 2 ก็เช่นกันค่ะ จะมี 2 คัมภีร์และ 1 ดาบ แต่ว่าจะแรงกว่าขั้น 1 นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเลือกว่าจะเอาแบบไหน เพราะว่า damage และป้องกันเท่ากันหมดค่ะ ส่วนธาตุอะไรแพ้อะไรนะคะ ดูได้ที่ด้านขวามือเลยค่ะ มันเป็นธาตุที่เรียงวนกันนะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ลิงก์ที่อยู่ข้างใต้นี้คือลิงก์สำหรับหาความรู้เบื้องต้นมิวเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับความรู้มิวจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับการแนะนำที่เวลและร้านค้า อาวุธ ชุดนะคะ และการเปลี่ยนอาชีพ จะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ